สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องการดูไพ่ทาโร่แล้วก็การอ่านดวงดาวโดย Jasmine J นะคะ ตอนนี้ก็มาถึงในส่วนของ การหยิบไพ่นะคะ หยิบไพ่ตอบคำถามนะคะ Pick Card of the Day นะคะ กับคำถามในเรื่องความรักที่ว่า เขาจะกลับมาไหมนะคะ เขาจะกลับมาไหมในกรณีที่ทะเลาะกันแล้วก็ห่างหายกันไป หรือว่าบางคนมันมีประเด็นอะไรต่างๆนานาที่เงียบหายไปขาดการติดต่อของใครบางคนนะคะ อันเนี้ยสมัยก่อนเป็นสาวๆก็จะชอบถามนะว่าเฮ้ยเขาจะกลับมาหรือเปล่า กลับมาหรือเปล่าเนี่ยจะกลับหรือไม่กลับนะคะ ก็เป็นสิ่งที่คิดว่าท่านผู้ฟังน่าจะอยากจะถามเหมือนกันนะในเรื่องความรักนะว่าเอายังไงจะกลับไม่กลับนะคะ กติกาเหมือนเดิมแบ่งเป็น5กองนะ แบ่งเป็น5กองนะคะ เขาจะกลับมาไหมนี่สับไพ่แล้วกองที่1กองที่2กองที่3กองที่4กองที่5นะคะ นี่เนาะ เขาจะกลับมาไหมนะคะ1 2 3 4 5เดี๋ยวขอขยายความด้วยไพ่ Oracle ด้วยนะคะ เขาจะกลับมาหรือเปล่านะคะ ถ้าจะเดี๋ยวขอฝากไปก่อนเขาจะกลับมาไหม1เขาจะกลับมาไหม2เขาจะกลับมาไหม3เขาจะกลับมาไหม4เขาจะกลับมาไหม5สิ่งที่อยากจะฝากเอาไว้นะคะ คือถ้าเขารักเขาชอบเราจริงอะต่อให้เราทำตัวแย่หรือว่ามีอะไรที่มันผิดใจอะเขาจะไม่หายไปไหน แต่ ต่อให้เราไม่ได้ทำอะไรผิดเลยนะคะ ถ้า เขาไม่เอาอะเขาก็ไม่อยู่เนอะไหมเพราะฉะนั้น ทำใจให้เข้มแข็งแล้วก็ยอมรับความจริงให้ได้เขาจะกลับมาหรือไม่กลับมาบางทีมันบาดใจมากเลยนะมันตื่นเต้นมากเลยนะแบบเฮ้ยเอามาไงนอนไม่หลับกันเลยทีเดียว นั่นแหละก็คือทั้งหลายทั้งปวงอ่ะมันกลับมาในส่วนของการเริ่มต้นก็คือเฮ้ยถ้าเขาชอบเราอ่ะยังไงเขาก็กลับมา แล้วถ้าเขาไม่ชอบเราเราจะไปฉุดขาดึงรั้งผูกข้อมือ มัดเอาไว้ก็ไม่ได้นะคะทั้งหลายทั้งปวงจังอยากจะให้ดูแลตัวเองทำตัวเองให้ดีที่สุดเขาจะอยู่หรือเขาจะไปนะคะยังไงก็ ไม่สำคัญ นะคือยังไงก็ต้องดูแลตัวเองให้ดีแล้วสุดท้ายผลจะเป็นอย่างไรถ้าเขาจะอยู่เขามีความสุขเขาก็จะกลับมา ถ้าไม่ก็คือปล่อยไปนะคะแสดงว่าเราอาจจะ ไม่ได้มีบุญหรือว่าอะไรก็แล้วแต่เนี่ยสมพงษ์กันขนาดนั้นนะคะ โอเคกองที่1กองที่2กองที่3กองที่4กองที่5นะคะเขาจะกลับมาไหม ใครเลือกกองที่1นะคะ แจ้งว่าเขาน่าจะไปนะ น่าจะไปอ่ะเป็นไพ่แบบไปจากตรงนี้ ถ้าใครเลือกกองนี้เข้าใจว่าน่าจะไม่กลับมา ในช่วงอะ next few weeks แล้วกันคือในช่วงแบบ 2-3 อาทิตย์เนี้ยน่าจะเงียบหายไปอ่ะเอาเป็นว่าขยายความตรงนี้ก่อนแล้วกันนะว่าเขาน่าจะไปถ้าในช่วงเร็ววันนี้ 2-3 วันนี้น่าจะไม่มาแล้วก็น่าจะหายไปแบบ within the next few weeks นะคะก็ ประมาณ 2-3 สัปดาห์หายไปเลยนะคะตรงนี้ก็ได้ถ้าถามในช่วงเวลานี้ นะคะเพราะว่ามัน เขาเรียกว่าระบุวันไว้อะไม่ใช่ระบุวัน ระบุเป็นช่วงเวลาเอาไว้นะคะในช่วง 2-3 อาทิตย์ต่อจากนี้เนี่ยคือคิดว่าไม่กลับ นะคะแต่หลังจากนี้จะมาหรือเปล่าก็อีกเรื่องนึงแต่ตอนนี้ก็คือไปแล้วไปก่อนปล่อยเขาไปนะคะ ใครเลือกกองที่2นะ คือถ้าจะกลับมาไหมไพ่นี้ยังมีดูว่ามีโอกาสนะคะแต่ตอนนี้4เหรียญเกิดขึ้นคือเขาคงใช้ความคิดเยอะมากที่จะกลับมานะคะแต่ถามว่าเขากลับมาไหมเหมือนกับเขา communicate clearly นะคะเหมือนกับต้องการที่จะ คุยกันให้ชัดเจนนะคะมีโอกาสนะที่จะกลับเข้ามาคุยกันนะคะ แต่เพราะว่ามันได้ไพ่ที่แบบคือเขาต้องการจะสื่อสารหรือว่าในเรื่องของบางเรื่องที่รู้สึกว่าเข้าใจไม่ตรงกันนะคะก็มีโอกาสได้กลับมาคุยกลับมาเคลียร์กันค่ะถ้าใครได้เลือกกองที่2นะคะ กองที่3เขาจะกลับมาไหม <laughs> No อ่ะNine of Cups ด้วย ก็ใครเลือกกองที่3เข้าใจว่าน่าจะไม่ได้กลับมาเอาเป็นว่าช่วงระยะเวลานี้แล้วกันเนาะหยิบมาคือจริงๆมันแล้วแต่ว่าคุณตั้งว่ากี่เดือนนะคะเอาเป็นว่าแจงอยากจะให้กำลังใจอะ3เดือนนี้ยังไม่กลับมาแล้วกันนะคะ no อ่ะก็ยังอ่ะไม่ได้กลับมาในช่วงนี้นะคะ Nine of Cups ก็ คือมันเป็นการแบบเดิน ไปแล้วอะไปไหนก็ไม่รู้แต่ว่าเขาถือถ้วยด้วยนึกออกไหมบางทีอาจจะลักษณะของการเอาถ้วยเนี่ยไปมอบให้คนอื่นแล้วก็ได้นะคะแล้วก็ถามว่าจะกลับมาไหมไพ่ก็ตอบค่อนข้างจะ ชัดว่าไม่นะคะ กองที่4นะคะเขาจะกลับมาไหม No need to worry ก็ ไม่ต้องกังวลใจ ก็แสดงว่าน่าจะมีโอกาสได้กลับมา แต่ว่าจังหวะนี้น่าจะเป็นจังหวะที่ลังเลอยู่นะคะ ลังเลแล้วก็คิดอะไรหลายอย่างอยู่กับตัวเอง มีโอกาสกลับมา แต่ว่าน่าจะช้า เพราะว่าตัวเองกำลังใช้ความคิดแล้วก็เป็นภาวะเหมือนกับ คิดอะก็คิดอยู่เอายังไงดีต่อจากนี้ ถ้ากลับมาแล้วความสัมพันธ์จะไปทิศทางไหน หรือว่าถ้ากลับมาแล้วคือจะเอายังไงต่อกับในความสัมพันธ์ตรงนี้ก็ได้นะคะ แล้วก็กองที่5นะ โอกาสกลับมาสูงมากเลย ได้ไพ่6ไม้เท้าก็ไพ่ชัยชนะเนาะ แล้วก็ the situation will improve นะคะ ก็ สถานการณ์ในเรื่องความรักครั้งนี้ มันมีโอกาสที่จะพัฒนาเพิ่มมากขึ้น เหมือนกับว่าสิ่งที่ คุณมีปัญหามีประเด็นอะเหมือนต่างคนจะกลับเข้ามาคุยอะมันเหมือนเป็นเรื่องที่ทั้งสองคนมีความไม่เข้าใจกัน แล้วเขาต้องการที่จะมาเคลียร์นะคะแล้วก็สถานการณ์ความรักต่อจากนี้น่าจะไปทางที่ดีขึ้นได้นะคะ โอเค ยังไงก็ขอบคุณทุกท่านมากเลยนะคะ ยังไงก็ใครมีคำถามอะไรก็มาฝากเอาไว้ได้นะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ